สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoBang Review YouTube Channel ของผมเองนะครับ ช่องนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับรถยนต์หลากหลายรุ่น ทั้งรถจริงและไอเดียสร้างสรรค์ที่ผมคิดขึ้นมาเอง เพื่อให้ทุกคนได้สนุกกับโลกยานยนต์แบบไม่มีขีดจำกัด ในวิดีโอนี้ผมมีอะไรพิเศษมาฝากทุกคนลองนึกภาพดูสิครับรถกระบะที่ไม่ใช่แค่รถธรรมดาแต่เป็นยานพาหนะแห่งอนาคตที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัย พลังงานสะอาดและดีไซน์ที่ดุดันราวกับสัตว์ร้ายจากทะเลลึก มันคือ 2026 BYD Ultra Zool Power รถกระบะไฟฟ้าที่จะทำให้คุณลืมรถกระบะแบบเดิมๆไปเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่เราจะดำดิ่งเข้าไปในรายละเอียด ผมต้องบอกก่อนเลยว่านี่เป็นเนื้อหาสมมุติล้วนๆ ไม่ใช่ของจริงไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการจาก BYD แต่อย่างใด มันเป็นไอเดียส่วนตัวของผมเองเกี่ยวกับรถกระบะสมัยใหม่คันนี้ ที่ผมสร้างขึ้นจากจินตนาการและแรงบันดาลใจจากเทรนด์ยานยนต์ในอนาคต ดังนั้นอย่าคิดว่ามันจะออกมาขายจริง ๆ นะครับ แค่มาสนุกกันเฉยๆเอาล่ะครับ เราไปดูกันเลยว่าทำไมเจ้ารถคันนี้ถึงน่าตื่นเต้นขนาดนี้ ก่อนอื่นเลยครับมาพูดถึงดีไซน์ภายนอกของ 2026 BYD Ultra Zool Power กันก่อน มันเป็นรถกระบะแบบ double cab ที่มีขนาดตัวถังใหญ่โต สมกับเป็นรถกระบะสำหรับงานหนักแต่ก็ดูหรูหราในเวลาเดียวกัน ตัวรถสีน้ำเงินเข้มที่เห็นในภาพนั้น มันให้ความรู้สึกเหมือนกับฉลามที่กำลังว่ายน้ำในมหาสมุทรลึก ดุดันแต่ก็สง่างามกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีโลโก้ BYD สว่างไสวด้วยไฟ LED ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ของผู้ขับ ไฟหน้าทรงแหลมคมแบบ Matrix LED ที่ไม่ใช่แค่ส่องสว่างแต่ยังมีระบบ Adaptive ที่ปรับลำแสงอัตโนมัติตามสภาพถนน และที่เด่นสุดคือกันชนหน้าที่ออกแบบมาให้ดูเหมือนปากฉลามกำลังอ้าออกพร้อมกัดเหยื่อ มันมีช่องระบายอากาศจริง ๆ ที่ช่วยระบายความร้อนจากระบบแบตเตอรี่ แต่ก็ผสมผสานกับไฟ LED เล็ก ๆ ที่เรียงกันเป็นจุด ๆ ให้ดูเหมือนฟันฉลามเลยครับ ส่วนด้านข้างของตัวรถนั้นยาวเหยียดเกือบ 5.5 เมตร กว้างประมาณ 2 เมตร สูงราวๆ 1.8 เมตร ทำให้มันดูบึกบึนแต่ก็เพรียวลม กระจกข้างแบบไร้กรอบที่สามารถมืดลงอัตโนมัติเมื่อแสงแดดจ้า และมีกล้องแทนกระจกมองข้างเพื่อลดแรงต้านอากาศ ล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วที่ออกแบบมาให้ดูเหมือนครีบฉลาม มาพร้อมยาง All Terrain ที่เหมาะสำหรับทั้งทางเรียบและออฟโรด บนตัวถังด้านข้างมีคำว่า Ultra Zool Power สลักเอาไว้ด้วยวัสดุเรืองแสงที่สว่างในที่มืด และที่สำคัญคือกระบะท้ายที่กว้างขวางจุได้มากกว่า 1,000 ลิตร มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติด้วยเซ็นเซอร์ และยังมีช่องชาร์จไฟสำหรับเครื่องมือไฟฟ้าติดตั้งมาด้วย ด้านท้ายรถมีไฟท้าย LED แบบเต็มความกว้างที่เชื่อมต่อกันเป็นเส้นสายโค้งมน ดูทันสมัยมากๆ และกันชนหลังที่แข็งแรงพร้อมตะขอเกี่ยวสำหรับลากจูงน้ำหนักได้ถึง 5,000 กิโลกรัม ตอนนี้เรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ ห้องโดยสารของ 2026 BYD Ultra Zool Power นั้นหรูหราเหมือนรถหรูระดับพรีเมียมเลยทีเดียว เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์ที่ระบายอากาศได้ดี ปรับด้วยไฟฟ้าและมีระบบนวดในตัวสำหรับคนขับและผู้โดยสารหน้า คอนโซลกลางขนาดใหญ่ที่มีหน้าจอสัมผัสแบบโค้งขนาด 15 นิ้วที่ควบคุมทุกอย่างตั้งแต่ระบบนำทาง ULE และแม้แต่ปรับโหมดขับขี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่หุ้มหนังแท้พร้อมปุ่มควบคุมมากมาย และมี Head Up Display ที่ฉายข้อมูลบนกระจกหน้าแบบ Augmented Reality ทำให้คุณเห็นเส้นทางนำทางแบบ 3D ได้เลยครับ ผู้โดยสารด้านหลังก็สบายไม่แพ้กัน มีพื้นที่วางขากว้างขวางเบาะหลังพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุก และมีหน้าจอ ULE ส่วนตัวติดตั้งที่พนักพิงเบาะหน้า ระบบเทคโนโลยีภายในนั้นล้ำสมัยมากครับ มันมาพร้อมกับระบบ Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและมีลำโพงรอบทิศทางจากแบรนด์ชั้นนำอย่าง Harman Kardon ที่ให้เสียงคมชัดราวกับอยู่ในคอนเสิร์ต นอกจากนี้ยังมีระบบ AI Assistant ที่สามารถสนทนากับคุณได้เหมือนเพื่อนคู่คิด สั่งงานต่างๆ เช่นเปิดเพลงปรับแอร์หรือแม้แต่หาที่จอดรถใกล้ๆ และที่พิเศษคือระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟนหลายเครื่องพร้อมกัน รวมถึงช่อง USB-C ที่กระจายอยู่ทั่วห้องโดยสารสำหรับความปลอดภัย มันมีระบบ ADAS ระดับสูงสุด เช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Automatic Emergency Braking และแม้แต่ระบบจอดรถอัตโนมัติที่สามารถจอดในที่แคบได้โดยไม่ต้องแตะพวงมาลัย มาถึงหัวใจสำคัญคือระบบขับเคลื่อนครับ เนื่องจากเป็นรถไฟฟ้า 2026 BYD Ultra Zool Power ใช้แบตเตอรี่ Blade Battery Generation ใหม่จาก BYD ที่มีความจุสูงถึง 150 กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำให้วิ่งได้ไกลกว่า 800 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้กำลังรวมกว่า 600 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลถึง 800 นิวตันเมตร ทำให้อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ในเวลาเพียง 4 วินาทีเท่านั้นแม้จะเป็นรถกระบะขนาดใหญ่ก็ตาม ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ ECWD ที่กระจายแรงได้อย่างชาญฉลาดทำให้มันเหมาะสำหรับทั้งทางเรียบและออฟโรด มีโหมดขับขี่หลายแบบเช่น Eco สำหรับประหยัดพลังงาน สปอร์ตสำหรับความสนุก และออฟโรดสำหรับทางทุรกันดารที่ปรับช่วงล่างให้สูงขึ้นอัตโนมัติ เรื่องการชาร์จก็สะดวกมากครับ รองรับการชาร์จเร็ว DC ที่ชาร์จจาก 0 ถึง 80%ในเวลาเพียง 20 นาที และยังมีระบบ V2L Vehicle to Load ที่สามารถจ่ายไฟให้อุปกรณ์อื่น ๆ ได้เช่นชาร์จรถจักรยานไฟฟ้า หรือแม้แต่จ่ายไฟให้บ้านในกรณีฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังมีระบบ Regenerative Braking ที่ช่วยชาร์จแบตเตอรี่ขณะเบรกทำให้ประหยัดพลังงานยิ่งขึ้น และเนื่องจากเป็นรถไฟฟ้ามันเงียบสนิทไม่มีเสียงเครื่องยนต์รบกวนแต่ถ้าคุณชอบเสียงดุดันก็มีระบบจำลองเสียงเครื่องยนต์ผ่านลำโพงให้เลือกใช้ได้ครับ ตอนนี้เรามาพูดถึงสมรรถนะในการใช้งานจริงกันบ้างครับ สำหรับงานบรรทุกมันสามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่า 1,000 กิโลกรัมในกระบะท้ายและลากจูงได้ถึง 5,000 กิโลกรัมอย่างสบายๆด้วยโครงสร้างตัวถังที่ทำจากเหล็กกล้าความแข็งแรงสูงผสมอลูมิเนียมทำให้น้ำหนักเบาแต่ทนทานระบบช่วงล่างแบบอิสระทั้ง 4 ล้อพร้อมโช้คอัพปรับระดับได้ทำให้ขับนุ่มนวลแม้บรรทุกของหนัก และสำหรับการขับออฟโรดมันมีมุมเข้าออกที่ดีเยี่ยมระยะใต้ท้องรถสูงถึง 25 เซนติเมตรและมีระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าที่ช่วยให้ผ่านอุปสรรคได้ง่ายดาย ในส่วนของสิ่งแวดล้อมเนื่องจากเป็นรถไฟฟ้ามันปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ซึ่งเหมาะกับเทรนด์โลกที่กำลังมุ่งสู่ยานยนต์สะอาด และ BYD ในไอเดียของผมนี้ยังใช้วัสดุรีไซเคิลในห้องโดยสารมากกว่า 50%เช่นพลาสติกจากขวดน้ำรีไซเคิลที่นำมาทำพรมปูพื้นและเบาะนั่งทำให้มันไม่ใช่แค่รถที่ขับสนุก แต่ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยครับ ถ้าพูดถึงราคาในโลกสมมุติของผมนี้ 2026 BYD Ultra Zool Power จะมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 1.5 ล้านบาทสำหรับรุ่นฐานและสูงสุดถึง 2.5 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อม OPTION พิเศษ เช่นระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ 3 หรือหลังคาแก้วพาโนรามา แต่แน่นอนว่านี่เป็นแค่การคาดเดาเท่านั้น เพราะมันไม่ใช่ของจริง ตอนนี้เรามาเปรียบเทียบกับคู่แข่งกันบ้างครับ ถ้าเทียบกับ Tesla Cybertruck มันอาจจะไม่เหลี่ยมคมเท่าแต่ดีไซน์ของ Ultra Zool Power ดูเป็นธรรมชาติและเข้าถึงง่ายกว่า เหมาะกับคนที่ชอบรถกระบะแบบดั้งเดิมแต่ล้ำสมัย หรือถ้าเทียบกับ Ford F150 Lightning ซึ่งเป็นรถกระบะไฟฟ้าจริงๆ Ultra Zool Power ในไอเดียของผมจะมีแบตเตอรี่ที่จุกว่าและชาร์จเร็วกว่าทำให้วิ่งไกลกว่าและใช้งานได้หลากหลายกว่า และถ้าเทียบกับ Rivian R1T มันจะมีราคาที่ถูกกว่าแต่สมรรถนะใกล้เคียงกันทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับตลาดเอเชีย แต่สิ่งที่ทำให้ 2026 BYD Ultra Zool Power พิเศษจริงๆ คือฟีเจอร์ที่ผมคิดขึ้นมาเอง เช่นระบบ Zool Mode ซึ่งเป็นโหมดขับขี่พิเศษที่ทำให้รถปรับตัวตามสภาพแวดล้อมแบบอัจฉริยะ เช่นถ้าฝนตกมันจะปรับยางให้เกาะถนนดีขึ้นอัตโนมัติ หรือถ้าอยู่ในเมืองมันจะลดเสียงรบกวนจากภายนอก เพื่อให้ห้องโดยสารเงียบสงบยิ่งขึ้น และยังมีระบบ Power Boost ที่สามารถเพิ่มกำลังชั่วคราวสำหรับการเร่งแซงหรือขึ้นเนินชันทำให้คุณรู้สึกเหมือนขับรถสปอร์ตเลยครับ นอกจากนี้ในไอเดียของผมรถคันนี้ยังมีระบบเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฮมทำให้คุณสามารถสั่งเปิดประตูโรงรถหรือปรับแอร์บ้านจากในรถได้ และมีแอปพลิเคชันเฉพาะที่ให้คุณตรวจสอบสถานะรถแบบเรียลไทม์ เช่นระดับแบตเตอรี่สถานที่จอดหรือแม้แต่แจ้งเตือนถ้ามีคนพยายามงัดแงะรถ ระบบความปลอดภัยยังรวมถึงกล้อง 360 องศาที่บันทึกวิดีโอได้ตลอดเวลา และมีเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งมีชีวิตในรถเพื่อป้องกันเด็กหรือสัตว์เลี้ยงถูกทิ้งไว้ในรถร้อนๆ ถ้าพูดถึงการบำรุงรักษาเนื่องจากเป็นรถไฟฟ้ามันไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือไส้กรองบ่อยๆ แค่เช็คแบตเตอรี่และระบบไฟฟ้าทุกๆ 10,000 กิโลเมตรก็พอและ BYD ในโลกสมมุตินี้จะมีเครือข่ายสถานีชาร์จทั่วประเทศทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทางไกล ตอนนี้เรามาพูดถึงข้อดีและข้อเสียกันบ้างครับ ข้อดีหลักๆ คือประหยัดพลังงานไม่มีค่าน้ำมันสมรรถนะสูงเงียบและล้ำสมัยแต่ข้อเสียอาจจะเป็นเรื่องราคาที่สูงในตอนแรก และเวลาชาร์จที่ยังนานกว่ารถน้ำมันถ้าไม่ใช่สถานีชาร์จเร็ว แต่ในอนาคตผมเชื่อว่าเทคโนโลยีจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ และเพื่อให้ครบถ้วนผมอยากเล่าถึงแรงบันดาลใจในการคิดค้นไอเดียนี้ครับ มันมาจากการที่ผมเห็นรถกระบะไฟฟ้าเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นในตลาดโลก เช่นในอเมริกาที่Cybertruck กำลังฮิตหรือในจีนที่ BYD เป็นผู้นำด้าน EV ดังนั้นผมจึงจินตนาการว่ารถกระบะในปี 2026 จะเป็นยังไงถ้า BYD ออกเวอร์ชันอัปเกรดที่ชื่อ Ultra Zool Power ซึ่ง Zool มาจากคำว่า ซู และ คู ผสมกันหมายถึงสัตว์ป่าที่เท่และทรงพลัง เหมือนฉลามที่เป็นแรงบันดาลใจในดีไซน์ ในส่วนของสีสันมันมีให้เลือกหลายสีนอกจากน้ำเงินเข้มแบบในภาพยังมีสีเทาเมทัลลิกสีดำมุกและสีแดงสดสำหรับคนที่ชอบความโดดเด่น และตัวเลือกในการปรับแต่งเช่นเพิ่มแร็คหลังคาสำหรับบรรทุกจักรยาน หรือติดตั้งกันชนเหล็กสำหรับออฟโรดหนักๆ สำหรับคนที่ชอบเทคโนโลยีมันยังมีระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ OTA Over the Air ที่ทำให้รถของคุณอัปเกรดฟีเจอร์ใหม่ๆได้โดยไม่ต้องเข้าศูนย์เช่นเพิ่มโหมดขับขี่ใหม่หรือปรับปรุงระบบนำทาง และถ้าคุณเป็นคนรักครอบครัวรถคันนี้เหมาะมากเพราะห้องโดยสารกว้างขวาง มีที่วางแก้วและช่องเก็บของเพียบ และระบบแอร์โซนแยกสำหรับด้านหน้าและหลังทำให้ทุกคนสบายตลอดการเดินทาง ตอนนี้เรามาจินตนาการการขับจริง ๆ กันครับ ลองคิดว่าคุณกำลังขับ Ultra Zool Power ไปเที่ยวต่างจังหวัดเริ่มจากกรุงเทพมหานครไปหัวหินแบตเตอรี่เต็มคุณขับด้วยโหมด Eco วิ่งได้ไกลโดยไม่ต้องชาร์จระหว่างทาง เมื่อถึงทะเลคุณสลับไปโหมดออฟโรดขับลงหาดทรายเล่น ๆ ได้สบายเพราะระบบขับ4ล้อช่วยให้ไม่ติดหล่ม และตอนกลางคืนคุณใช้ระบบ V2 จ่ายไฟให้เตาย่างบาร์บีคิวกินข้าวกับครอบครัวใต้แสงดาวสุดยอดเลยใช่ไหมครับ หรือถ้าคุณใช้ในงานก่อสร้างมันสามารถบรรทุกวัสดุหนักๆได้ และมีช่องชาร์จเครื่องมือไฟฟ้าในกระบะทำให้งานเสร็จเร็วขึ้นโดยไม่ต้องหาปลั๊กไฟ ในไอเดียของผม BYD ยังอาจร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยีอื่นๆ เช่นหัวเว่ยสำหรับระบบ AI หรือมิชลินสำหรับยางพิเศษทำให้รถคันนี้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น และเพื่อให้ยาวขึ้นผมอยากพูดถึงประวัติของ BYD สั้นๆ แม้จะเป็นเนื้อหาสมมุติแต่ BYD เป็นบริษัทจีนที่เริ่มจากแบตเตอรี่ แล้วขยายมาทำรถยนต์ไฟฟ้าจนตอนนี้เป็นผู้นำตลาด EV ในหลายประเทศรวมถึงไทยที่ BYD กำลังได้รับความนิยมจากกลุ่มอย่าง Atto 3 หรือ Seal ดังนั้นการจินตนาการรถกระบะอย่าง Ultra Zool Power จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง AutoBang Review นะครับเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสนุกๆแบบนี้และถ้าอยากให้ผมรีวิวรถสมมุติรุ่นไหน บอกมาในคอมเมนต์ได้เลยสุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ